อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้แอดมาทำเมนู มาม่าผัดฉ่าทะเล เทคนิคเส้นสวย หมึกกุ้งเนื้อเด้ง อร่อยกลมกล่อมไม่เหนียว สำหรับใครที่ชอบสายเส้นต้องลองเมนูนี้แล้วนะ อย่ารอช้าไปเริ่มเตรียมวัตถุดิบกันค่ะ ขั้นตอนแรกนำพริกชี้ฟ้ามาหั่นเฉียง หั่นไปเรื่อยๆให้หมดเลย ตามด้วยหั่นกระชาย นำใบมะกรูดเอาแกนกลางออก หั่นปลาหมึก นำพริกไทยเม็ดมาใส่ในครก จากนั้นโขลกให้ละเอียด ตามด้วยรากผักชี แล้วก็พริกกับกระเทียม จากนั้นโขลกให้ทุกอย่างเข้ากัน พอโขลกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้นเอาไปพักไว้ก่อน ต่อไปเราไปเริ่มขั้นตอนการต้มมาม่ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำลงไปในหม้อ พอน้ำเริ่มเดือดใส่บะหมี่ลงไปลวกได้เลยค่ะ ลวกเสร็จเรียบร้อยแล้วตักขึ้น นำไปพักให้เย็นและคลุกเคล้ากับน้ำมันเพื่อไม่ให้ติดกัน ต่อไปเราไปเริ่มขั้นตอนการผัดมาม่ากันค่ะ ตั้งกระทะเปิดไฟใส่น้ำมันลงในกระทะ พอน้ำมันเริ่มร้อนใส่เครื่องที่เราโขลกก่อนหน้านี้ลงไป ผัดคลุกเคล้าให้มีกลิ่นหอม พอส่งกลิ่นหอมได้ที่แล้วใส่หมึกลงไป และตามด้วยกุ้ง ผัดกุ้งกับหมึกให้สุก พอสุกได้ที่แล้วใส่กระชายลงไป ตามด้วยใบมะกรูด ไทยอ่อนและพริกชี้ฟ้า ปรุงรสด้วยซอสปรุงรส น้ำมันหอย น้ำปลา น้ำตาลทราย และตามด้วยน้ำล้ำครก โรยด้วยใบโหระพา คลุกเคล้าให้เข้ากัน จากนั้นใส่เส้นบะหมี่ ตามด้วยเครื่องปรุงมาม่า ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันอีกรอบ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วค่ะ จัดใส่จานพร้อมเสิร์ฟกับเมนู มาม่าผัดฉ่าทะเล เทคนิคเส้นสวย หมึกกุ้งเด้ง อร่อยกลมกล่อม สำหรับใครที่ชอบเมนูเส้น ต้องลองเมนูนี้แล้วนะ เห็นแบบนี้แล้วทำไม่ยากใช่ไหมคะ ลองทำตามกันดูนะ